ว่าไง ผมคือมด ผมกำลังออกไปหาอาหาร จำไว้ว่าอยู่ไกลๆจากเจ้าแมงมุมนั่น เมื่อเจ้ามดพบอาหารแล้ว พวกมันจะขนไปเก็บไว้ในรัง ตอนนี้ทางกลับของเราถูกแม่น้ำขวางกั้นไว้ เราจะทำยังไงดี ให้พวกมดอยู่บนใบไม้ ทีนี้มันก็ข้ามแม่น้ำได้แล้ว 1 1 2 1ของขวัญมาดูกัน ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึง เจ้าห่านขาวจะบินจากทางเหนือไปยังทางใต้ที่อบอุ่นกว่า แตะที่เหยี่ยวเพื่อไล่พวกมันไป โอ้ไม่นะ ฉันคือห่านขาว เจ้าเหยี่ยวร้ายพวกนั้นต้องการกินฉัน ช่วยฉันไล่พวกมันไปให้หน่อยสิ ได้โปรด ปลอดภัยแล้ว ขอบคุณนะ เจ้าห่านขาวจะหยุดพักทานอาหารในกอต้นอ้อในตอนที่พวกมันเหนื่อยจากการบิน โปรดช่วยผมหาอาหารที่ผมอยากทานด้วย เหล่าห่านขาวทานอาหารและออกบินอีกครั้ง คุณช่วยจัดรูปแบบการบินให้พวกเขาหน่อยได้ไหม เราจะใช้พลังงานน้อยลงเมื่อเราบินเรียงแถวหน้ากระดานหรือบินเป็นรูปตัววี ฤดูหนาวใกล้เข้ามาถึงแล้วน้ำทะเลนั้นก็เย็นยะเยือกมาก เจ้าเต่าทะเลจะต้องล่องไปที่อบอุ่นกว่าในฤดูหนาว ผมได้แผลมา คุณช่วยรักษาแผลให้ผมได้ไหม เจ้าเต่าทะเลว่ายน้ำได้ยอดเยี่ยมมาก แถมยังว่ายได้เร็วในฤดูหนาว เจ้าฉลามตามมาแล้ว ช่วยผมด้วย ปัดลงล่างเพื่อกินปลาดาว ซึ่งจะช่วยให้คุณว่ายน้ำได้เร็วขึ้น ให้ว่ายน้ำไปหาเพื่อนๆ พวกเขาช่วยปกป้องคุณได้ อันตราย เจ้าฉลามจับเจ้าเต่าได้แล้ว เร็วเข้า ทุบเจ้าฉลามเพื่อช่วยเจ้าเต่าให้ได้ คุณอยากเปิดของขวัญชิ้นนี้หรือเปล่า?